สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกห้า ผมอยากจะมาพูดประเด็นข่าว ที่เป็นข่าวในวันนี้และน่าเป็นข่าวที่ ทุกคนสนใจมาก คือข่าวของ ศาลทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด ได้มีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์ พลตำรวจโทนะครับ เป็นระดับพลตำรวจโทเลยสมชายแต่ผมยังไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนามสกุล ท่านเป็นถึงรองผบ.ผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคแปด จำนวนเงินถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาท รวมทั้งทรัพย์สินในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะชื่อของภรรยาและบุตร ซึ่งภรรยาและบุตรเนี่ยก็ได้ยื่นคำร้องคัดค้านมาว่าเป็นทรัพย์สินของเขาส่วนตัว แต่ศาลไม่ฟัง ศาลเชื่อว่าทรัพย์สิน ที่ ยึดเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ พลตำรวจโทสมชายเนี่ยได้โดยมาได้โดยได้มาโดยไม่ชอบในระหว่างดำรงตำแหน่งหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ระบุความผิดมูลฐานไว้เกี่ยวกับ วงเล็บห้าความผิดเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ ดังนั้นพลตำรวจโท สมชายเนี่ย เป็นถึงรอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด แต่ว่าร่ำรวยมา เอาเงินมาจากไหนมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้าน แม้ว่าจะ กระจายออกไปฝากไว้ที่นั่นฝากไว้ที่นี่ แล้วก็ เป็นชื่อของภรรยาแล้วก็เป็นของบุตร แต่เนื่องจาก พระราชบัญญัติป้องกันและป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ย แม้ว่าทรัพย์สินนั้นจะโดนเปลี่ยนถ่าย แอบแฝงแอบไปซ่อนเร้น ใส่ชื่อใคร แต่ถ้าว่าเขาตามสืบเจอว่ามันมาจาก การทุจริตของ ของคนที่มาฝากให้หรือคนที่ขอร้องให้มาใส่ชื่อ โดยเฉพาะลูกเมียเนี่ยมันใกล้ชิด เพราะฉะนั้น ศาลก็เลย สั่ง ยึดทั้งหมดให้ทรัพย์สินดังกล่าวเป็นของแผ่นดิน แต่ถ้าว่ายึดยึดไม่ได้ตามราคาที่ศาลมาประเมินก็คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาท ถ้าขาดตกบกพร่องอะไร พลตำรวจโทสมชายเนี่ยก็จะต้องรับผิดในส่วนที่ขาด แต่เรื่องของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยมันเป็นคดีทางแพ่งนะครับมันเป็นคดีทางแพ่ง ปกติแล้วปปชเนี่ย หรือปปงเนี่ยเวลาสอบสวนแล้วถ้าเห็นว่า มีการกระทำความผิดที่เข้าข่าย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ายา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้าข่ายเรื่องความผิดเกี่ยวกับ การฟอกเงินเนี่ย ก็จะส่งเรื่องให้พนักงานอัยการ ยื่นคำร้องต่อศาล แล้วให้ศาลเนี่ยทำการไต่สวน โดยเปิดโอกาสให้ ผู้ที่จะถูกยึด หรือผู้ที่มีชื่อ หรือผู้ที่มีส่วนได้เสีย หรือผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของ มาทำการ คัดค้านได้ แล้วก็จะสืบพยานเหมือนคดีแพ่งทั่วๆไป แล้วจะวินิจฉัยว่าสุดท้ายแล้วทรัพย์ ที่ขอให้ยึด ตกเป็นของแผ่นดินเนี่ย เป็นของ ผู้กระทำความผิดหรือเปล่าที่ไปฝากเขาไว้ ไปใส่ชื่อเขาไว้ บางคนก็คิดว่า ทุจริตเข้ามาแล้ว ก็เอาเงินไปให้ภรรยาภรรยาไปให้ลูก ไปฝากเพื่อน แต่ถ้าว่าเขาพิสูจน์ได้ว่ามันมาทั้งมันมาจากการทุจริตอันเนี้ย ก็ยังสามารถที่จะตามตามถึงนะครับตามพรบ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพราะฉะนั้นในเคสของ พลตำรวจโทสมชายเนี่ย ซึ่งแม้จะดำรงตำแหน่งเป็นถึงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด แต่ เงินหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านหรือหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านเนี่ย คุณคงจะสืบยากนะคงจะเถียงยากว่าคุณไปเอามาจากไหน เพราะโดยมากในตำแหน่งหน้าที่เนี่ย ก็คงไม่สามารถมีเงิน ได้มากมายขนาดนั้น เพราะว่ามันมันจะต้องใช้จ่ายด้วยในชีวิตประจำวันส่งเสียลูกเรียนหนังสือ แต่ว่า ทำไมถึงมีเงินมากขนาดนั้น เมื่อมีเงินมากขนาดนั้นแล้วก็มีการร้องเรียนแล้วก็มีการไต่สวน ไต่สวนในชั้นปปช ซึ่งก็เปิดโอกาสให้ ทุกคนเนี่ยที่ถูกร้องเรียนเนี่ยมาทำการชี้แจงมาแสดงหลักฐาน ถ้าปปชก็เห็นว่าโอเค เป็นเงินที่บริสุทธิ์ ได้มาโดยชอบก็ก็ไม่มีอะไรก็จบไปแต่ถ้าว่าเห็นว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบหรือน่าจะเป็นการทุจริตโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่ ในทางราชการโดยเฉพาะตำรวจเนี่ย มีโอกาสที่จะใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางราชการแสวงหาผลประโยชน์มากที่สุดปปชก็จะส่งเรื่องให้อัยการอัยการก็ต้องตรวจสำนวนเหมือนคดีทั่วๆไปครับแต่เห็นว่า เงินอันนี้น่าจะได้มาโดยไม่ชอบ เพราะอัยการก็จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลฟ้องคดีนะครับเหมือนกับฟ้องคดีต่อศาลขอให้เงิน หรือทรัพย์สินดังกล่าวที่ตรวจพบเจอเนี่ยตกเป็นของแผ่นดิน แล้วก็เปิดโอกาสให้มาสู้ แต่อันนี้ก็เป็นแค่ศาลทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด ผู้ถูกฟ้องยังมีสิทธิ์จะอุทธรณ์ฎีกาอีก ก็ต้องไปว่ากันอีกหลายศาลนะครับแต่ในขั้นต้นเนี่ยเมื่อศาลมีคำพิพากษาออกมาในลักษณะนี้แล้ว น่าเชื่อว่าศาลคงจะต้องมีเหตุผล ที่ชัดเจน ว่าทรัพย์สินที่พลตำรวจโทสมชายกับครอบครัวไม่ว่าภรรยาและบุตรคือภรรยาและบุตรเนี่ยยื่นคำร้องเข้ามาคัดค้าน ว่าเป็นทรัพย์ของเขาโดยชอบแต่อย่างที่คนก็สงสัยเนี่ยภรรยาคุณมีอาชีพอะไรมีรายได้จากที่ไหน ซึ่งตรงนี้มันสืบไม่ยากนะครับจะเป็นแม่บ้านหรือไม่ได้ทำอาชีพอะไรก็ ก็เถียงยากและโดยเฉพาะบุตรเนี่ย แม้จะอายุยี่สิบกว่าสามสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณ จะมีรายได้ขนาดนี้ได้ยังไง ซึ่งมันเป็นเงินที่ไม่น้อยทีเดียวร้อยกว่าล้าน ดังนั้นเนี่ย ที่ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินหรือให้ยึดมาเนี่ย ในความเห็นของทนายเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะฟังน่าจะเห็นด้วย น่าจะเห็นด้วยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าฝ่าย พลตำรวจโทสมชายกับภรรยาและบุตรเนี่ยได้โต้แย้งยังไงไว้บ้าง แต่ยังไงเมื่อศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษา ก็เป็นเรื่องลำบากนิดหนึ่งก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับข้าราชการ ทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือข้าราชการฝ่ายปกครอง หรือเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจ ซึ่งถ้าเกิดร่ำรวยผิดปกติและไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปของเงินได้ และถูกร้องเรียน ก็มีโอกาสที่จะตกเป็นของแผ่นดิน สูงมาก ดังนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ ให้กับ ข้าราชการทุกๆท่าน นะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่าท่านจะแสวงหาผลประโยชน์ จน ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน สุดท้ายแล้ว คนเขาทนไม่ได้เขาก็มาร้องเรียนร้องเรียนแล้วก็หลักฐานทั้งหมดมันก็ปรากฏชัดเพราะเดี๋ยวนี้เงินน่ะมันไม่สามารถที่จะไปฝังดินไม่เหมือนสมัยโบราณได้ แต่บางคนก็คิดว่าไปฝากลูกฝากเมียฝากเพื่อนโอนไปให้คนนู้นโอนไปให้คนนี้แล้วก็จะรอดพ้นแต่ไม่ไม่รอดพ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยเขาสืบสืบได้หมดเลยนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยตามล้างตามเช็คกันได้แม้คุณจะใส่ชื่อใครก็ตาม ก็เป็นอุทาหรณ์ สำหรับข้าราชการทุกทุกท่านนะครับ โอเคครับวันนี้ทนายนิทัศน์ก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับข้าราชการทุกท่าน ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญและกดไลค์กดแชร์ให้ทนายด้วยครับสวัสดีครับและเจอกันคลิปใหม่ครับ